بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับความสุขเนี่ยมันก็เปรียบได้ดังต้นไม้สวยๆดอกไม้สวยๆที่เราได้เห็นอยู่ด้านหลังผมพี่น้องครับ ต้นไม้กว่าที่จะออกดอก ออกผลให้กลิ่นที่หอมให้ผลที่อร่อยอร่อยแล้วก็ให้ภาพที่เย็นตาเย็นใจเย็นใจแบบนี้ มีเบื้องหลังพี่น้องครับ กว่าที่ต้นไม้ต้นนี้ดอกนี้จะออกดอกมาแบบนี้จะเขียวสดแบบนี้ต้องอาศัยปัจจัยสำคัญ 1 อาศัยปัจจัยน้ำ 2 อาศัยแสงครับ 3 อาศัยปุ๋ย 4 อาศัยการดูแลปกป้องเขาให้ห่างไกลจากโรคแล้วก็แมลง นั่นคือปัจจัยสำคัญ คำถามต่อมาและพี่น้องครับถ้าหากว่าความสุขถ้าเปรียบความสุขของเราเนี่ยความสุขของเราเหมือนอย่างต้นไม้ความสุขของเราต้องอาศัยปัจจัยอะไร ความสุขของเราต้องอาศัยปัจจัยอะไร ครับพี่น้องครับก่อนที่จะตอบคำถามนี้ก็กลับมาดูพี่น้องครับ ในหน้าประวัติศาสตร์มี หลาย เคสหลายกรณี ที่ยืนยันหลักการนี้ สิ่งที่เราเห็นแล้วก็รู้กันเข้าใจกันง่ายๆคือท่านอุมัรบินค็อฏฏอบ ในชีวิตของท่านทั้งก่อนหน้านี้ท่าน มีแต่ความโหด มีแต่ความก้าวร้าว ในวัยหนุ่ม แต่หลังจากที่ท่านได้รับอิสลาม พี่น้องครับหลังจากที่ท่านได้รับอิสลาม ท่านได้ อาศัยเตาฮีดหลักการศรัทธาอาศัยการอิหม่านศรัทธากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปปรับปรุงวิธีคิดไปปรับปรุงวิธีปฏิบัติ ความเชื่ออยู่ภายในนั้นทำให้คิดก็คิดไปในทางที่ตอบโจทย์ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัย ในการกระทำที่มีอยู่ทักษะความสามารถที่มีอยู่ ครับบารมีที่มีอยู่แล้วก็อาศัยไปตอบโจทย์ สิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัย นำมาซึ่งความดีงามกับตัวท่านนำมาซึ่งความดีงามกับสังคมและความดีความเจริญของอิสลาม พี่น้องครับปัจจัยสำคัญที่เปลี่ยนในท่านอุมัรบินค็อฏฏอบจากคนที่ดุร้ายโหด อำมหิต มาเป็นบุคคลที่ ให้ประโยชน์กับสังคมให้ประโยชน์กับอิสลามสิ่งที่มีความสำคัญคือ เรื่องของเตาฮีดการอีหม่านศรัทธามันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการอีหม่านศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์พี่น้องครับคำถามกลับมาที่คำตอบพี่น้องครับตอบที่จะตอบคือสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายได้มีความสุขได้นั้นมีองค์ปัจจัยองค์ประกอบหลักการสำคัญนั้นข้อที่1พี่น้องครับเตาฮีดการอีหม่านในเตาฮีดการศรัทธาการให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งในเป้าหมายในวิถีชีวิตของเราอะไรก็ตามพี่น้องครับกลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในการที่มีเตาฮีดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นั้นหมายถึงว่าการที่เรานั้นมีอีหม่านศรัทธามั่นต่อวันอาคิเราะห์เช่นเดียวกัน สองข้อนี้พี่น้องครับสองข้อนี้เปรียบได้ดังน้ำเปรียบได้ดังอากาศเปรียบได้ดังแสงแดดเปรียบได้ดังอาหารของต้นไม้ต้นนี้ นั่นหมายถึงว่าคนเราถ้าหากว่าอีหม่านเราเข้มแข็ง การศรัทธาเตาฮีดของเรามีความสมบูรณ์ครับสามารถที่จะออกดอกออกผลสามารถที่จะทำให้ เรานั้นฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคทำให้เราคิดถึง สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัย ลืมตามานะครับจะคิดครับว่าเอ๊ะทำแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัยหรือไม่ทำแล้วสิ่งนี้เป็นเสบียงสำหรับเราในอาคิเราะห์หรือไม่ พี่น้องครับนั่นสิ่งนี้จึงประเด็นที่มีความสำคัญที่จะเป็นกรอบทำให้ผมและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องไปในทิศทางที่ให้ความสุขความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับเรา พี่น้องครับเรากลับมาดู ท่านบิลาล ครับท่านบิลาลอยู่ในสภาพที่ได้รับบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่นายผู้เป็นนายต้องการให้ท่านบิลาลนั้นทิ้งศาสนา ทรมานทุกรูปแบบครับลากไปในทะเลไปในพื้นทรายที่ร้อนๆเอาหินร้อนๆนั้นมาทับที่อกนะครับทำทุกอย่างที่จะให้ท่านบิลาลทิ้งศาสนา แต่ท่านบิลาล ครับแม้อยู่ในสภาพนั้นสภาพที่พร้อมสภาพที่วิญญาณพร้อมที่จะออกจากร่างได้มีความทุกข์ทรมานมาก แต่สิ่งที่เหนี่ยวรั้งให้ท่านบิลาล ได้สัมผัสกับความดีได้สามารถที่จะอดทนสามารถที่จะก้าวผ่านวิกฤตนั้นไปได้คืออะไรฮะ อัลลอฮุอะฮัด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 อัลลอฮ์องเดียวคือเตาฮีดอัลลอฮ์องเดียวอัลลอฮ์องเดียวทรงเป็นที่พึ่งอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นที่เป็นเป้าหมายอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นที่ตอบโจทย์ในวิถีชีวิต ครับนั้นท่านบิลาลไม่ต้องการที่จะมีชีวิตรอดไปเพื่อสิ่งใดท่านบิลาลไม่ต้องการสิ่งใด ครับที่จะเข้ามาในชีวิตแต่ท่านบิลาลนั้นโฟกัส <coughs> ไปหาเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านบิลาลโฟกัสไปหาสิ่งที่ท่านสามารถที่จะรอดพ้นจากวิกฤตนี้ไปได้กับตัวเราพี่น้องครับ ในขณะนี้หลายคนที่ประสบกับปัญหาอุปสรรคในวิถีชีวิตในอาชีพการงานในเรื่องครอบครัว ในเรื่องการทำมาหากินในเรื่อง การงานกับนายตนเองกับหัวหน้า ครับในเรื่องสุขภาพ เจอมีเยอะในเรื่องของน้ำที่ยังไม่หมดไป ในเรื่องของโควิดที่ก็ยังมีสร้างผลกระทบอยู่ ซึ่งต่างเหล่านี้มีมากมายและพร้อมที่จะ ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเราเป็นอย่างยิ่งเลยเราไม่สามารถจะหลีกหนีสิ่งนี้ได้ กับบททดสอบต่างๆนานา แต่พี่น้องครับไอ้สิ่งต่างเหล่านี้สถานการณ์เรื่องราวต่างๆจะเป็นเรื่องเล็กมาก จะเป็นเรื่องเล็กมากยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับสถานการณ์ดังกล่าวนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วย ให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้สัมผัส ได้เจอกับโอกาส ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม โอกาสได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์โอกาสที่จะพบกับความสุขโอกาสที่จะพบ กับสิ่งที่ให้คุณค่ากับวิถีชีวิตของเราได้หลายครั้งพี่น้องครับที่เราเผชิญกับปัญหากับอุปสรรคเสร็จแล้วเราได้ฉุกคิดว่าไม่มีใครสามารถที่ช่วยเราได้ มันทำให้เราได้มีความลุ่มลึกในการวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวินาที เฉียดเป็นเฉียดตายในวินาทีที่หมดทางรักษาในวินาทีที่เราไม่เจอทางออกในชีวิต ครับเราจะพบว่าจริงๆแล้วมันมีทางออกครับที่สวยงามเป็นทางออกที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราเพราะทางออกนี้เป็นทางออกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกให้เราใช้ทางออกนี้ ทางออกหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เจอให้พบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ให้พบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ให้พบ ฮิกมะห์นะครับวิทยาปัญญาของพระองค์ให้พบ การที่เรานั้นจะต้องมอบความนอบน้อมถ่อมตนให้กับพระองค์มอบความหวังในชีวิตของเราให้กับพระองค์ แค่นั้นเองพี่น้องครับแค่นั้นเองพี่น้องครับนั้นเมื่อเราได้นำเตาฮีดนะครับการอิมให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งในการบริหารจัดการเป็นหนึ่งในการให้เป็นหนึ่งในการพึ่งพิง เป็นหนึ่งในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเรา และเสร็จแล้วในชีวิตของเรานั้นต้องกลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราทุกคนนั้นไม่ได้อยู่ตลอดกาลจะทุกข์ก็ทุกข์ชั่วคราวจะลำบากก็ลำบากชั่วคราวหรือจะสุขก็สุขชั่วคราวมันมีอีกโลกหนึ่งที่เราจะสุขเป็นนิจนิรันดร์หรือถ้าหากว่าถ้าทุกข์ก็มันทุกข์นิจนิรันดร์ความสุขความทุกข์ในโลกนี้แม้จะระดับใดก็ตามมากมายในระดับใดก็ตามก็ยังไม่เท่ากับเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของความสุขจริงๆในอาคิเราะห์ในสวรรค์และก็ไม่เท่ากับความทุกข์จริงๆในอาคิเราะห์ที่อยู่ในนรกอียาซัมบิละเห็นไหมดังนั้นหลักการสำคัญที่ทรงพลังสำคัญที่จะช่วยฉุดให้เราขึ้นมาจากหลุมของความทุกข์ความลำบาก ความแร้นแค้นความรันทดความล้มเหลวในชีวิตในโลกดุนยานี้มีแค่สองสิ่งพี่น้องครับสองสิ่งคือสองสิ่งนี้กลับเป็นข้อแรกก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นหนึ่งและชีวิตหลังความตายที่มีเพียงแค่สองทางเลือกคือมีนรกกับสวรรค์ให้เราได้เลือกที่จะไปในวันนี้ ผมท่านนะครับมีโอกาสที่จะเลือกว่าทางเดิน เราจะไปนรกไปสวรรค์ กับวิกฤตกับสถานการณ์กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับวิถีชีวิตของเราอันมากมายมหาศาลไม่ใช่ปัญหาเลยอะไรที่จะเกิดอะไรที่จะมีมาในวิถีชีวิตอะไรจะเป็นความสุขอะไรที่จะเป็นความทุกข์เรื่องนี้มันเป็นเรื่องรองถ้าหากว่าเรามีเรื่องใหญ่กว่าคือเรื่องของอัลลอฮ์เรื่องของเตาฮีดอัลลอฮ์เป็นหนึ่ง ครับให้เราโฟกัสเรื่องราวต่างๆปัญหาอุปสรรคต่างๆเราทั้งหมดเลยไม่จะเป็นร้อยเป็นล้านนะครับที่เข้ามาในวิถีชีวิตของเรา ครับให้มันกลับมาเป็นเรื่องเดียวครับมันจะมะฮุมูมะฮูฮัมมันวะฮิดันฮัมมะยามันมะอาดกะฟาฮุลลอฮุ ดุนยาฮูเอากะฟาฮุลลอฮุฮัมมะฮูเอากะมากอน ใครก็ตามที่รวบรวมกับปัญหาอุปสรรคเรื่องราวต่างๆนั้นคัดกรองมาเหลือเพียงเรื่องเดียว เรื่องของอัลลอฮ์เรื่องวันกิยามะห์เรื่องเดียวกันเห็นไหมครับจะอยู่ยังไงจะเป็นอย่างไร กับวันกิยามะห์กับโลกหน้าจะเป็นอย่างไรอยู่อย่างไรถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงโกรธและมันจะดีแค่ไหนถ้าหากว่าในเหตุการณ์เรื่องราวปัญหาอุปสรรคนี้ทำให้เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เจออัลลอฮ์อย่างแท้จริงเจอความลึกซึ้งกับอัลลอฮ์อย่างแท้จริงเจอการละหมาดที่ใจการละหมาดของเราอย่างแท้จริงเจอความสุขอันลุ่มลึกอยู่ในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจอความสุขเจอความอิ่มเอมในขณะที่เราได้สุญูดได้ละหมาดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจอความสุขในขณะที่เราได้แบ่งปันสิ่งที่เรามีให้นะครับให้กับคนที่เขาขาดเห็นไหมทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องที่ส่งผลอันยิ่งใหญ่กับวิถีชีวิตของเราไม่ใช่เป็นนะครับส่งผลมากที่สุดในวิถีชีวิตของเราดังนั้นถ้าหากว่าเราอยากจะลุกขึ้นมาจากลมแห่งความทุกข์ความล้มเหลวความหนักอกหนักใจความยากลำบากในชีวิตปืนขึ้นมาได้โดยใช้หลักการสองข้อนี้สองข้อนี้ก็กลับไปข้อที่หนึ่งคือเรื่องของอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งเตาฮีดเป็นหนึ่งได้เป้าหมายในชีวิตของเราให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่ง ครับในนั้นก็คือรวมถึงการที่เรานั้นเชื่อมั่นศรัทธาว่าชีวิตของเรานั้นมีชีวิตหลังความตาย ครับมีชีวิต ที่เป็นอมตะหลังจากชีวิตชั่วคราวในโลกดุนยานี้ผ่านพ้นไปแต่ว่ามันประเด็นสำคัญคือชีวิตชั่วคราวในดุนยาเนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญที่เราจะสัมผัส กับความสุขที่เป็นนิรันดร์หรือความทุกข์ที่เป็นความหฤโหดที่เกิดขึ้นกับเรานั้นชีวิตที่เรามีอยู่พี่น้องครับให้เราได้ปรับปรุงให้เราได้แก้ไขให้เราได้อัปเกรดชีวิตของเราสร้างความสุขความดีงามนะครับความชื่นฉ่ำความชื่นมื่นเหมือนกับดอกไม้อยู่ข้างหลังผมความสุขในชีวิตของเราที่อัลลอฮ์สร้างเรามาอัลลอฮ์ต้องการให้เรามีความสุขมีความเบิกบานมีความหอมมีชีวิตแล้วก็มีชีวาดังนั้นพระองค์จึงให้อิสลามมาเป็นทางนำสำหรับเราให้เตาฮีดครับหลักการศรัทธาที่เชื่อมั่นโฟกัสกับเรื่องราวทั้งหมดไปก็แค่นั้นเองในวิถีชีวิตของเราหาเตาฮีดให้เจอหาการอีหม่านศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ให้เจอแน่นอนพี่น้องครับเราสามารถที่จะได้สัมผัสกับความสุขความสำเร็จในชีวิตเราเหมือนกับต้นไม้ครับสวยๆด้านหลังผมที่เขาได้ออกดอกออกผลความสวยงามนะครับชีวิตของเรามีความสวยงามที่เป็นความสุขที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เกิดขึ้นกับเราครับอะกูลุกอลีฮาซา วะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์